เซ็กซี่กันต่อ ที่ตุ่ม ใจให้ให้ ลงสู่การอาบน้ำ
ฮ่าฮ่าฮ่า ได้นะ เดี๋ยวจะตัวดูดก่อน
เยอะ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 
ไม่หมด
หนาวก็ทนได้ เออเยอะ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 
อาบน้ำอาบน้ำ
ถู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 
น้ำอุ่นน้อยไปหน่อย
มันตึบตึบเลยถีบขา
ฟังเสียงเหรอ
เยอะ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 
เออโอเคแล้วนะโอเคแล้วนะ พื้นก็อยู่แค่ใกล้ๆเนี่ยเนาะ ไม่กลัวเนาะโอเคโอเค ภาพไม่มืดไปเหรอ
ไม่ไปไหน
อาบน้ำ
เยอะต้องการกล้อง เช็ดหัวเช็ดหัว
ตัดเสร็จเขาเรียกมาแปรงฟัน กว่าจะเช็ดเสร็จหมดฟิล์ม
ใช้ความสะอาด ข้างไข่ ข้างจุก ให้หน่อยอาหารกิน นี่คือยาสามัญประจำบ้านที่ขาดไม่ได้
หาหิ
ต้องทาพุง
หลังคอด้วย
ก็แหละ หลังคอ
เจ็บคอ อะไร
นวดหูนวดหูนวดหน้า หวี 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 เขาเปลี่ยนอารมณ์ได้นะครับเป็นเด็กนักแสดงแต่เด็กงี้ นะคิ้วเงียบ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  เงียบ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 นวดหูนวดหูหูนิ่มมาก หูนิ่มมาก นวดตัวนวดตัวลงมา นวดขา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  เปิดเปิดเปิด นะฮะ เปิดเปิดเปิดจักรจีนิดหน่อย เราไม่ตั้งใจจะจักรจีเขานะครับงั้นเราดัดขาครับ1 2 3อาจื้อดัดขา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 1 2 3อาจื้อดัดขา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  สังเกตไข่ไข่จะปิ้นนะครับ อาจื้อขาดัดขา เรียบร้อยนะครับเสร็จขั้นตอน จะนวดหลังเพิ่ม ครับนวดหลังเพิ่มนิดหน่อย เจ็บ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  นะครับ ใครหมั่นไส้ลูกก็ดีดไข่ไปทีนะครับแต่ผมรักลูกครับ เรียบร้อย นี่เราก็จะแต่งตัวไม่ต้องทาแป้งหรอกนะครับเปลือง
เดี๋ยวเป็นภูมิแพ้ต่างหาก
อ๋อ เสื้อตัวไหนดี
เสื้อฟิต
เสื้อฟิตแล้วทุกตัวนะครับ
ใส่คุ้มค่า
จริงๆไม่ต้องใส่เสื้อก็ได้มั้งอากาศร้อน เป็นเด็กไทย
นี่เป็นเด็กญี่ปุ่น
ในญี่ปุ่นเราต้องใส่
ฮัลโหล
ครับวิธีใส่เสื้อนะครับก็ใส่แขนเข้าไปก่อนข้างนึงนะครับตัวมันเริ่มไหลลงมาอีกแล้ว ยัดเสื้อเข้าไปที่ห่างนะครับแล้วก็พลิกข้างหนึ่ง เพื่อดึงเสื้อเข้าไปครับให้ความร่วมมือหน่อยอย่าเกินแขนอย่าสู้อย่าต่อต้าน หามือให้เจอ ออกมานะครับ เรียบร้อย ผู้ชายไม่ต้องไปถนอมมันมาก ไม่ ชิวชุดแบบญี่ปุ่น ลงแบบแล้ว เรา เดี๋ยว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  จิ้ง
โอ้ไม่มีงอแงเลยน่ารักจัง
นี่ครับสุดยอด เห็นไหมครับว่าผอมเอวคอดเชียวครับ เอวคอดเชียวใครว่าให้อ้วนเนาะ เรียบร้อย นี่เราก็เอาเข้าไปเล่นต่อได้แล้วครับ แตะขาหน้าขาหน้า ขาข้างหน้า แตะแตะไม่แตะ ไม่แตะแตะแตะเด็กน้อยแตะ